สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ตรินกระแสสัง ผู้บริหารของ Trin Wellness Clinic ครับ ที่นี่เรามุ่งเน้นการดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ และมีการผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบัน เข้ากับองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านสุขภาพเชิงลึกครับ เพื่อฟื้นฟูสมดุลของร่างกาย หรือศัพท์การแพทย์เราเรียกว่า Homeostasis ให้ได้มากที่สุดครับ เราเริ่มจากการทำความรู้ความเข้าใจร่างกายของคนไข้อย่างละเอียด ตั้งแต่ระบบการทำงานระดับอวัยวะ ลึกไปถึงจุดที่เล็กที่สุดนั่นก็คือระดับ DNA และรวมถึง Epigenetic ครับ เพื่อค้นหาว่าจุดใดในร่างกายเนี่ยที่บกพร่อง และเป็นปัจจัยอะไรจากพฤติกรรม ซึ่งส่งผลไปสู่การกระตุ้นให้เกิดโรคครับ จุดแข็งของเรานะครับคือการช่วยให้คนไข้เนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับร่างกายอย่างแท้จริง เพื่อป้องกันและลดปัจจัยการเกิดโรค รวมถึงการดูแลโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันสูง ภาวะหลอดเลือดแข็งอักเสบ สโตรก ปัญหาการเสียสมดุลของฮอร์โมนทั้งเพศชายและเพศหญิง หรือที่เราทราบกันดีว่าโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับ สำหรับผู้ที่มีโรคอยู่แล้วนะครับ เราก็มีแนวทางในการดูแลเพื่อหยุดไม่ให้โรคนั้นเนี่ยลุกลาม และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูจนกลับมาอยู่ในสภาวะสมดุลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้โรคนั้นเนี่ยหายไปเลยจนไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเนี่ยแย่ลงในอนาคตครับ แนวทางการดูแลของเราไม่เพียงแต่มองด้านของชีวภาพเพียงอย่างเดียว แต่ยังครอบคลุมถึงด้านจิตใจและอารมณ์ และรวมถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสำคัญมากครับ จะส่งผลต่อสุขภาพของแต่ละคน การดูแลอาจประกอบด้วยการปรับโภชนาการ การเสริมอาหารแร่ธาตุวิตามิน การใช้ยาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นครับ หรือการดูแลด้วยเซลล์เพื่อซ่อมเซลล์และฟื้นฟูเซลล์ของร่างกาย ควบคู่กับการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต การจัดการความเครียด และการปรับวิถีชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และเหมาะสมกับ epigenetic ของแต่ละคนครับ ผมเชื่อนะครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยการแพทย์เราจะก้าวสู่การดูแลแบบ personalize ครับ นั่นก็คือการใช้ข้อมูลทางพันธุกรรม epigenetic ครับของแต่ละคนเพื่อมาวางแผนการดูแลคนไข้ได้อย่างแม่นยำ Trin Wellness Clinic เดินทางสู่เส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราเชื่อว่าอนาคตของการแพทย์ไม่ใช่เพียงแค่รักษาโรคละ แต่เป็นการยืดช่วงเวลาที่เรามีสุขภาพดี หรือเรียกว่า health span ให้ยาวนานที่สุดครับ และทำให้คุณภาพชีวิตดีกว่าที่เคย Trin Wellness Clinic จึงตั้งใจเป็นทั้งที่พึ่ง และเป็นเพื่อนร่วมทางในการดูแลสุขภาพของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรค หรือการดูแลโรคที่เป็นอยู่แล้ว และทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นในระยะยาวครับ และนี่คือปรัชญาของ Trin Wellness Clinic ครับ แล้วเจอกันที่ Trin Wellness Clinic ทั้ง 3 สาขา ในตอนนี้มีทั้งกรุงเทพภูเก็ตและเชียงใหม่ครับ